อุ้ยค้างที่อะไร
ไม่เป็นไรไม่ ตายตาย
เออแตก ครับชุบเพื่อน
เกินไปเกินไปเกินไป เฮ้ย
เกินไปหัวหน้า
เกินไปไหม ร่วงเลยเหรอ
ทำไมมันเริ่มไวยังวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา หาปืนหน่อย
คนมันเยอะ
กำลังสูบบุหรี่เลย
ตังไม่ตกลงมาป่ะ
โอ้โหไอ้เชี่ย49คน
เขาไม่ตกลงมา เดินขึ้นไป
เก็บไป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 
49คนอ่ะ
เฮ้ยจะ
สวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอ่านแชทแป๊บหนึ่ง ไปขึ้นสะพานก่อนเถอะ
ยาอะไรไม่มีหรอ
ขึ้นสะพานก่อนเถอะ
หนูตังนะ
ขึ้นสะพานก่อนเถอะ
ไอ้เหี้ยตายถ้าตายที่โล่งคือ มุ้ยเกินไปมุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมัน
โอเคเดี๋ยวกด
ไม่ได้ทีเลยนะ
ภาพสวยอ่ะขอบคุณมากครับ
ซ้ายมือเห็นปะ ถ้าเห็นน่าจะปืนได้อยู่
โห
ซ้ายมือ
บนสะพานจะมีว่าฝั่งนู้นไกลๆ
มีตัวอยู่นะไอ้
เคลียร์สะพานก่อนไหม
แต่มันถ้ายิงตรงนั้นมันก็น่าจะเล็งได้ปะ
เคลียร์ airdrop ไม่สนใจอ่ะ
airdrop มีอะไรมีอะไรก่อน
สวัสดีทุกคนนะครับ
ยิงไปเลยยิงไปเลยไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน เปิดโดนยิงไปก่อนถ้ามันตายที่
โกดังมี แตกหนึ่ง
สวย
ลืมปรับหูฟังไงวะ แตก ตัว เห็นปะ
ยังไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียแม็กซ์ไนไม่หมด
พอเจอก็เจอน้อยนะสไน
หลังรถหลังรถ
ชาร์จปะล่ะ
เชื่อมาร์คใช่ไหมตัวเดียวเปล่า
เออ
ไอ้เหี้ยผมแม็กหมดว่ะ
สองตัวนะ ใครมีไม้
ไอ้มีปืนใครมีสไนเหลือปะ
มีไม้เบสบอล
ขอมาหนึ่งคนว่ะไปตีเองไอ้เหี้ยไม่มีปืน
มาดิ ก็มาดิมาต่อยมันเลยเนี่ยมึงเอากล้วยไปเอา
เหี้ยไปวิ่งต่อย
เหมือนเขาโดนยิงตายเลยตรงนั้นอะ
จริงเหรอจริงเปล่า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 
จะตกหรือเปล่า
ยัง
เหมือนเฉย
ไม่ได้ดิไอ้เหี้ยเหมือนเราต้องตาย
แตกแล้ว
เย็ดแค่
อีกตัวนึงมีตัวนึง
เดี๋ยวโปรนี้เลยเดี๋ยวมีดไปฟันเลย
เฮ้ยออกแล้วอ่ะ
ไหนวะ
กระสุนมาแบ่งไงดิ
โอ้โหมีถึง10 นัดหรือเปล่า กูกลัวมีไม่ถึงเลย โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะน้องโท มีอยู่5 นัดเอง
ดีครับสวัสดีครับผม16คนดูสวัสดีครับ
ลงไปทำไม
หากระสุนกัน
หาปืนก่อนดีกว่า
ได้หาปืนก่อน
เก็บไป3 แล้วเนี่ย
เฮ้ยตึกหลังตึกหลัง นี้ตึกนี้ตึกนี้ วิ่งเซฟซิ่งระวังตึกด้วย
เล่นแบบชิวๆนะเนี่ย ตายช่างหีแม่มัน
โอเค ดักไปก่อนนะเดี๋ยวไปหาปืนหน่อย
ไม่เจอสไนเลย
ตัวเลย
ตรงไหนอะ
สไนอยู่นะมึงเด้อ
ตัวหาเผื่อด้วย
มึงให้กูหาเผื่อ
เดี๋ยวงัดไก่เฮียนี่ก่อน
ตายละกูตายแล้ว
เฮ้ยโดนเหี้ยอะไร โอ้โห มือไม่นิ่งว่ะไอ้เหี้ยไม่เล่นนาน
เฮ้ยทำไมมันไม่เจอสไนเลยอะ
ตายป่ะตัวนั้นป่ะ
ไม่ตัวนี้
ไอ้เหี้ยตัวไหนไม่เจอ
เฮ้ยกูเจอ G3 ใครเจอ G3 เก็บไว้ให้หน่อย
เฮ้ย
ได้
โคตรดีเลยโคตรดีเฮ้ยกระโดดลงกระโดดลง
ไม่มีปืนลูกไม่มีด้วยไม่มีปืน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หาปืนกัน
ไอ้เหี้ยเหลือแม็กเหลือนัดเดียวว่ะ
มันมีกี่ตัว
ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวปะ
ชาร์จปะล่ะ
เออชาร์จก็ได้ไปไอ้เหี้ย
มันคงยังไงมันก็เข้าวงอยู่แล้วมี G3 อยู่
มาชาร์จเลยชาร์จเลย เดี๋ยวขึ้นบันไดได้ตัวบนมันตายแล้ว
มันยิงอยู่ชั้นไหนเมื่อกี้อยู่ชั้นไหน
<coughs> มันกระโดดลงเมื่อกี้แล้วน่าจะปีนขึ้นชั้นบนอยู่ ละดูไว้ดูไว้ดูไว้เดี๋ยวปีนขึ้นให้
แตกไปอีสัตว์ บอดฟ้าไม่เหรอ
ลงมัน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 ลง
เข้ามานี่เข้ามานี่มีกระสุนมีกระสุน
ตรงไหนตรงไหนเฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บตรงนี้มี SVD ส่องอยู่
อู่ยิงอ่ะอู่ยิง
ใครจะเอาลงมา93
มาอยู่ตรงไหน
งงควยอะไรไอ้เหี้ยเฮ้ยใครได้แม็กอย่าลืมนะเอาไหมผมนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีแม็กกูไม่มีปืนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
93ไงเนี่ยอยู่โต๊ะศพในเนี่ย
ไหนตรงไหน โอเค
ในห้องนะ ดีครับพี่ทูสวัสดีครับ
ปืนต้องมี
มันอยู่ตรงไหนขอเอสพิกัดหน่อย
เฮียเหลือสองนัดด้วยนะ
เราต้องเล่นแบบแอบๆหน่อยนะสไนคือมันยิงกันข้ามไกลอ่ะ พยายามจะตายโล่งก็พอ
ถ้าตายโล่งอ่ะดึงไม่ได้เลยนะ
ได้สไนเลยใช่ไหมบอล
มา ได้มีอยู่3นัด น้อยจังวะ
มันวิ่งแบงค์อยู่ข้างในเหรอ
มึงก็เก็บโมซินไว้ด้วยดิ เฮ้ย ABD ใครวะ
เฮ้ยผมโดนนี่หว่า โอ๊ยสัตว์เอ้ยอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเรา
อ้าวอยู่ด้านล่างเหรอ
อยู่ตึกเราอยู่ตึกเราใครอยู่ตึกเราอ่ะ ได้ได้ได้ สวยสวย
แตกได้ปะ
ดึงผมได้ ดึงได้ดึงได้ดึงได้
เฮ้ยมารวมกันดิไปไกลกันจังอ่ะมาอยู่ตึกดิ
อยู่โคตรห่างกันเลยแต่ละคน
มาอยู่ตึกแล้วเสียงใครวะ
ผมเองผม
เสียงเพื่อนเสียงเพื่อน
เกตอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไกลเกิน
เอ้ยบัง
เฮ้ย
สะพานให้
เกตมีกระสุนเปล่าลงมาเอาข้างล่างนี่ ขึ้นมาบอลติดเปล่า
ขึ้นติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่ โอเคสุดยอด
ไปสักหาแม็ก30ให้กูนี่
ขอปืนนะ
SP ใครเอา SP บ้าง
เอามาอีกทีมา
คือบอกเลย damage เท่าไหร่
เฮ้ยใครมียามั้ย
ใครค้อนใครไม่มีค้อนเก็บไว้ เอายาป่ะ
ปัญหาแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยเอายามาเอายามาไม่มีตอนไหนไม่มีแม็กเลยวะกูหมดเลย
มึงเอายาเอานี่ยา
เอายามา
หาเขี้ยอะไรก็ไม่รู้กูรวนไปหมดแล้วเนี่ย
ว่าของไม่หายากไป
คือใครเจอแม็ก G3 จากผีนี่เอามาให้หน่อยนะคือสำคัญเลยอะ
ใคร
G3 นี่คือเป็นตัวชนให้ได้เลยเนี่ย
มีปืนกลอ่ะ นั่นน่ะสิ ต้องไป เราต้องไปดูของนี้ก่อนว่ะไอเนี้ยเยอะอยู่ผมว่าของเนี้ยพอมีเล่นด้วย
คิดถึงจังเกมนี้ เวอร์ชั่นไทยนะครับอ๋อ
ใครไปกับผมคนเดียว
ในเซิร์ฟนี้ก็มันอยู่ แต่ภาพมัน
แต่ผมวิ่งมา
ไม่เซิร์ฟไทยผมชินเซิร์ฟไทย มองไม่เห็นว่าไอ้เหี้ย
ข้างบนตรงนี้ก็มีของแตกนะที่ผมยิงแตกไปไม่รู้ว่ามีอะไรมั่ง
ดูตัวดูระวัง
อู้มันนานจังวะคนมันเยอะเหรอเนาะมันเลยนาน
ใช่ใช่
นานจบ
เดี๋ยวแม็กถ้าเจอสตาร์เน็กเจอแม็กสตาร์เน็กว่ะ
เจอไหม ไปกลางถนนโรงพยาบาล
ตรงไหนตรงไหน
ต้นไม้นี้
อ๋อโอเคไกลอยู่ไกลอยู่
นึกว่าอยู่ตึกกันนะเนี่ย อยู่ต้นไม้นี่ตัวนึง
เจ็บ
คนละตัวป่ะ
สวย
วิ่งแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้ว หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลเห็นว่าหลังโรงพยาบาลอ่ะ ช่วยเหลือตัวเองเด้อ
ก้อนหินก้อนหิน
แตก
สวย
เฮ้
น่าจะเล็งผมค้างอยู่เมื่อกี้
มีหมดแล้วใช่ปะ
หมดตัวเดียวป่ะถูก
ตัวเดียวปะ
สองตัวแต่ยิงแตกไปหนึ่งแล้วได้ไปอีกหนึ่งที่หมดแล้วแหละ
ก็อีกหนึ่งเอ้ยมีด เฮียมีดเนี่ยของดีเลย
คือ พยายามหาที่แคมป์กันให้ได้แล้วกระจุกกระจุกกันหน่อยเวลามันได้ชุบกันได้ไง
โอเค
โดเนทขึ้นจอ stream ได้นะครับ30คนดูนะสวัสดีครับ
เก็บนะไม่เอาปืนเล่น
โอ้ยไอชิ้นน้ำมายิงแต่ไกลแล้ว
คนที่ใครเนี่ยอ๋อ EP ใช่ปะ
ก็ไม่ได้ตึงนะ
มีเล่นไอ้นี่เปล่า SVD
จ้าไอ้ยมีเหลือใช่ไหมโอเค thank you thank you แม็กเหลือ6นัดอ่ะ
ทางนู้นสองตัวนะไกลๆนู้นน่ะ
เดี๋ยวหาที่แคมป์ไปก่อนนะตรงนี้ยังอยู่ในวงใช่ไหมไอ้ยตรงนี้ไม่อยู่นะเว้ยในวงอ่ะ
เออว่ะ
ต้องเข้าไปหลังนี่วะต้องข้ามนี่
อืม
User left your channel.
ต้องเล่นหมากเข้าบ้านเนี่ยหลังมาเก็ตไปป่ะหรือไม่ก็ต้องบ้านสองชั้นเข้าตึกอะเล่นซ้ายก็ได้ไปซ้ายก็ได้
ใครมีปืนกลบ้างล่ะ
ไปออกซ้ายอ่ะ
ของตีวงสุดท้ายสำคัญนะเว้ย เฮีย
คนไม่ดอกเลยทำเล่น
ใครมีปืนสตาร์เน็กบ้างเอาแม็กให้
เอง
ฝั่ง นี้นะที่ผมมา
หาก่อนหาไว้ก่อนแป๊บนึงนะ
ถ้าเรา
ที่เดิมเมื่อวาน มันยิงกันเละเลยอ่ะ เอาไงดีเพื่อนๆ
ตึกมาตึกนี้ได้ป่ะ
ใช่ไหม
ไปได้
ตึกเนี้ย ถ้าเล่นตึกนี้มันจะได้เปรียบนะ
ได้
แต่ในตึกมันจะมีหรือเปล่านะปัญหา
เคลียร์สิเคลียร์สิไปเคลียร์สิเออ
ประเด็น
มาเคลียร์ในตึกก่อน กูรอบนี้กูหูไม่แว่วแล้วถูก
เคลียร์ตึกเลยเดี๋ยวทูจะอยู่กลับไปเนิน
โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ในตึกให้ถูก
เอ้ยมันเหลือ 5ตัวเองนะเนี่ย
ใช่ <coughs> แล้วแชมป์ได้แต่ตาแรกเลยป่ะเนี่ย
มึงอย่ามาพูดอย่างนี้ไอสัตว์ยิงกี่ตัวแล้วมึงอ่ะ
สองตัว
โอ้
เอ้ยแต่มีกระเป๋า
มี10 นัดเองว่ะ
มันอาจจะตอนแรกเกมไง
ทางหลังนี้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 มองจากตึกลงมาได้ไหมข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปมองจากบนสุดให้เอ้ยแต่มันมีสไนที่มันไม่เก็บอยู่นะ อาจจะเป็นเกิดล็อก เดี๋ยวยิงลงไปให้
เห็นปะ
ตึกไหนติ๊กเก็ตทีครับ
เห็นคนกันบ้างไหมเนี่ยอยู่ข้างบนน่ะเห็นกันบ้างไหม
ยังในตึกไม่มีในตึกเคลียร์แล้ว
ตรงนี้สองตัว
เดี๋ยวไปดูคนนะฮะ
เออหมดแล้วแหละฝั่งละ2-2อ่ะ
มีสองตัวนะ
ฝั่งนี้มันมองทะลุไม่ได้เดี๋ยว
ฝั่งนี้ก็น่าจะ2หมดแล้ว บนเนินหน้าแตก
นนวิ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไปบนสุดก่อน
หลังบอกหลังนี้ไกลๆเห็นปะ
ตรงนี้มีสามนะตรงนี้มีสาม
โอ้
ผมไม่ตายว่ะ
เฮ้ยเจอ AK ว่ะใครมีแม็ก AK
หลังบ้านเนี่ยเห็นปะ ไม่เห็นคนกันบ้างไหมเนี่ยเล่นเนี่ย
เห็นอยู่ ไอ้เดี๋ยว วิ่งได้ปะ
ชนให้ หลังเนี่ยเห็นเปล่า
กำลังวิ่งแม้อยู่ สวยสวยสวยมันเนินเปล่า
เห็นป่ะล่ะ
หินอะหิน หินหรือต้นไม้วะ
บนเนินนั่นแหละ
ไม่รู้เห็นวิ่งไปแถวนั้นอะ
มันเหลือสองตัวแล้วนี่หว่า
เอาดิ
ตรงนี้ตรงนี้ สองตัวเลยสองตัว
แตกว่าเดี๋ยวตัวนึง
ตัวเดียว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 
โอเค ได้ไอสัตว์ตึงมา8ตัวว่ะ